วิธีกู้แชทไลน์เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ เวลาที่แชทในไลน์หายเนาะไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่เราย้ายมือถือใหม่ มือถือหาย หรือว่าเราเผลอไปกดลบแชทไลน์เนาะถ้าเราจะกู้แชทไลน์ได้นะครับ เราจะต้องสำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้ก่อนหน้าที่แชทไลน์เราจะหายนะครับ การกู้แชทไลน์เนาะมันจะเป็นการกู้ข้อมูลแชทไลน์ณวันที่และเวลาล่าสุดที่เพื่อนๆนะครับได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้ ถ้าเพื่อนๆนะครับเคยสำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้ เรามาดูวิธีการกู้แชทไลน์หรือว่าเรียกคืนแชทไลน์กลับคืนมากันเลยครับ ให้กดเข้าไปที่แอปไลน์ นี่นะครับจากตัวอย่างตอนนี้นะครับแชทในไลน์จะไม่มีข้อความใดๆเลยนะครับ ให้เรานะครับมากดหน้าหลัก กดการตั้งค่า และมากดเมนูสำรองข้อมูล และเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทเมนูนี้เลย ถ้ากดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่เพื่อนๆนะครับเผลอไปกดลบแชทไลน์และก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ แบบตัวอย่างเลย มันจะมีข้อมูลการสำรองแชทไลน์บอกนะครับว่าเราได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ครั้งล่าสุดตอนไหนนี่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับกดเมนูสำรองข้อมูล และเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทแล้วมันขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับจะสามารถกู้แชทไลน์กลับคืนมาได้แชทไลน์ที่เพื่อนๆกู้กลับคืนมานะครับจะเป็นแชทไลน์ณวันที่และเวลาล่าสุดที่เพื่อนๆได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้เนาะมันจะมีตัวเลขบอกข้างบนนี้นะครับวิธีการกู้นั้นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้ และกดเรียกคืนข้อมูลตรงนี้เลย ถ้าเกิดสถานะขึ้นว่าเสร็จสิ้นการเรียกคืนข้อมูลแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับลองย้อนกลับไปดูแชทไลน์เนาะว่าเราจะได้แชทไลน์กลับคืนมาหรือไม่ในหน้านี้นะครับให้กดย้อนกลับ หน้าการตั้งค่านะครับให้กดย้อนกลับ จะเข้ามาที่หน้าหลักของไลน์เนาะให้เรากดไปที่แชทตรงนี้เลย โอเคครับจากตัวอย่างนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับแชทไลน์ได้ถูกกู้และเรียกคืนกลับมาแล้วย้ำอีกทีนะครับจะเป็นแชทไลน์ณวันที่และเวลาล่าสุดที่เราได้สำรองข้อมูลการแชทไว้ลองกดเข้าไปดูในแชทก็ได้ครับ มันก็จะมีประวัติแชทไลน์ต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่บางทีเนาะเราอาจจะไปเผลอกดลบแชทไลน์ไลน์ในมือถือเครื่องเดิมนะครับจะยังอยู่มันจะขึ้นให้กดตามนี้และจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่มือถือหายย้ายมือถือเสร็จแล้วนะครับเรียกคืนข้อมูลแชทไลน์ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเหมือนเดิมคือกดไปที่หน้าการตั้งค่าของไลน์เนาะจากนั้นนะครับมากดเมนูสำรองข้อมูลและเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับถ้าขึ้นหน้าแบบนี้กรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากเรียกประวัติการแชทเก่าๆนะครับให้กลับขึ้นมาเพื่อนๆนะครับจะต้องจำอีเมลที่เพื่อนๆนะครับได้สำรองแชทไลน์ไว้ครั้งล่าสุดนะครับและบางทีนอกมือถือบางเครื่องนะครับมันก็จะถามหารหัส6ตัวในการกู้แชทไลน์นะครับถ้าเกิดมันถามหาเนาะเราก็ต้องจำรหัสในการสำรองแชทไลน์6ตัวให้ได้นะครับถึงจะกู้แชทไลน์ได้ก็ให้เพื่อนๆนะครับลองกดไปที่เรียกคืนข้อมูลตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมี pop-up ขึ้นมาให้เราเลือก Gmail ที่เราได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเคยสำรองแชทไลน์ไว้เพื่อนๆก็ดูนะว่าเพื่อนๆนะครับได้สำรองข้อมูลนั้นไว้ใน Gmail ไหนถ้าใน pop-up นะครับมันมีเมลที่เราได้สำรองข้อมูลไว้เนาะก็กดเลือกได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับให้เพื่อนๆมากดเพิ่มบัญชีตรงนี้จากนั้นนะครับก็ให้กรอก Gmail ที่เพื่อนๆได้สำรองข้อมูลแชทไว้กับรหัสผ่าน Gmail ก็สามารถทำได้นะครับจากตัวอย่างเนาะผมจำได้นะครับว่าผมได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ไว้ใน Gmail นี้ก็กดเลือก และกดตกลง นี่นะครับมันก็จะเรียกคืนแชทไลน์ให้เราแบบนี้ถ้ามันขึ้นสถานะว่าเสร็จสิ้นการเรียกคืนข้อมูลแชทแล้วและมันจะเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับมันก็จะมีข้อมูลบอกนะว่าเรานะครับได้สำรองข้อมูลแชทไลน์ครั้งล่าสุดไว้วันที่และเวลาไหนก็ในหน้านี้นะครับมันจะบอกข้อมูลหลังจากที่กู้และเรียกคืนประวัติแชทไลน์ให้เราเนาะโอเคครับก็ย้ำอีกทีเนาะการที่เรานะครับจะกู้แชทไลน์ได้นะครับเราจะต้องสำรองข้อมูลการแชทไลน์ไว้ก่อนถึงจะมากู้แชทไลน์ได้นะครับซึ่งการสำรองข้อมูลแชทไลน์นะครับไม่ได้ยากเลยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการสำรองแชทไลน์ไว้และเรานะครับก็สามารถตั้งให้ไลน์สำรองข้อมูลการแชทของเราไว้ต่อเนื่องได้นะครับเวลาที่เพื่อนๆใช้ไลน์ในการส่งข้อมูลสำคัญนะครับเราก็สามารถตั้งให้ไลน์เนี่ยแหละครับทำการสำรองข้อมูลแบบอัตโนมัติในทุกๆวันทุกๆ3วันหรือว่าทุกๆอาทิตย์ก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปวิธีการสำรองข้อมูลแชทไลน์ได้เลยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ